สาธุเด้อปู่เอ้ยมื้อนี้ลูก หลานปู่ฤาษีอินดำ ก็ได้มีโอกาสมา เยี่ยมยามถามข่าวปู่ ที่ปู่ให้ลูกให้หลานไปก็ถือว่าเป็นบุญเป็นคุณหลายปู่เอ้ยพอได้ ให้ลูกให้หลานได้กินได้อยาก งวดนี้ก็ให้เป็นคือเก่าเด้อพ่อเด้อได้ปังปังยิ่งลือๆผ้า ขอให้ทุกๆช่องขอกราบขอบพระคุณเด้อสำหรับลูกหลานแฟน FC ทั่วโลกทั่วประเทศไทย ที่เข้ามารับชมทุกๆช่อง ก็ขอให้ช่อง YouTube เปิดทุกๆช่องเด้อที่มีความสุขความเจริญ และแฟน FC ทางบ้านจึงลำลำรวยๆอายุมั่นขวัญยืน งวดนี้ขอให้ช่อง YouTube ทุกๆช่อง ให้รวยยกช่องเด้ออีพ่อเอ้ย
สาธุสาธ
ไผเป็นหนี้เป็นสินเด้อไผยังบ่ทันได้ไผยังของยังข้างยังค่ายังก็ขอให้
ุ
สำเร็จ ขอให้ลุล่วงไปโดยง่ายโดยที่บ่มีหมองของหมองค่าเด้อ พุทธังอเสวนัง ท่านตังธัมมังอเสวนังท่านตัง สังฆังอเสวนังท่านตัง ทุติมยัง อะมิยังพันวิสุตังนามามิหังพุทธังกโรตินะพุ่มมิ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  พ่อเอ้ยมันลูกเต่าขออาราธนาพ่อเด้อมาประทับร่างประทับทรง เพื่อให้ลูกให้หลาน มื้อนี้วันพระ วันศีลพ่อก็คือสิทำวัดแล้วแล้วเนาะ ลูกเต่าจึงขอ ขมาลาโทษขออนุตุนุญาตเด้อขอขมาพ่ออาราธนานิมนต์ แล้วล่ะก็ลงมาหาลูกหาเต้าเพื่อได้สนทนากับลูกกับหลาน แล้วพ่อเข้าไปเจริญศีลภาวนาใหม่เนาะอีพ่อเนาะเฮามาทำตามหน้าที่เฮาเพื่อให้ลูกให้หลานมองหันครับ หลังจากเก็บกินภารกิจแล้ว เฮาก็ทำภารกิจเฮาต่อเนาะพ่อเนาะ ลูกเต้าปู่ฤาษีอินดำจึงได้มาขอขมาพ่ออาราธนาอัญเชิญพ่อเด้อ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังป
แต่เก่าโยมอยู่วัดนี่นิสัยดีดี โยมอยู่วัดนี่นิสัยดีดี โอ้
โอ้จัดต้องใส่กำลังสิเรียน
ตื่นมาแห้งกันเนาะปู่เอ้ย
เดี๋ยวไปแล่นกับปลานะ
ลูกหลานตื่น
ลูกหลานตื่นแล่นกับปลาเด้อสิ
โอ้ปูคือไม้แห้งขนาดลูกหลานตื่นมาเลย
ยุ่งกันจนนี้เลย
ยุ่งกับย่านคือกัน
ยุ่งตื่นแล้วนี้
ปูไรยุ่งปูไร
อยู่ดีสำบายอยู่ปู
ที่ตะบ่ถือเลขปู
คงสิได้กินได้อยากบ่หน่อยก็หลายเนาะลูกหลานเนาะ
ครับได้กินได้อยากอยู่แต่บ่ได้เงินว่าซั่นปูข้อหมาย
มันอยู่ที่บุญคุณท่านสั่งลูกหลาน เป็นปูให้ลูกหลานถือ
ปูให้มายามใดถือแต่เลขอัน
วาสนา กันสิ้นชะตาเฮามันบ่พอมันบ่ทันกันมันบ่ได้ลูกหลานเอ้ยกำแพงปู
แม่นอยู่ปู
ให้ลูกให้หลานเด้อจงพึ่งสังวรว่าเป็นหยังเขาได้หลายๆปู่คือบ่ได้น้ำหมูว่าซั่นลูกหลาน
เจ้ามือมันก็เบิ่งเฮานะเบิ่ง
มันอยู่ที่บุพกรรม น้ำพระธรรมตัวลูกหลานอยู่ที่กรรมที่เวียนที่เฮาผลบุญท่านสายเฮาเฮาท่านเฮาสั่งหยังมาเนี่ยเห็นหมูเขาได้กูก็บ่ได้น้ำหมูว่าซั่น มันเรียกตัวเดียวกันนะ มันก็บ่ได้แล้วนะเฮาบ่เคยทำบุญคุณท่านสร้าง ปู่เลือตุนซาแต่ปู่อินดำละเรามา เราก็บ่ปีปากเลี้ยงเงินเลี้ยงคำจัดเสียไผเว้าไผว่าเราก็เซ้ยปู่เลือตุนซาเรามายามใดปู่ก็ยามนั้น ถึกสายตาก็ปู่อยู่ดอกปู่อินดำเลี้ยงเงินเลี้ยงทองเราบ่เคยเว้าจักเสียจักเราได้เงินใสๆจักเราได้เงินใสมา ปู่ก็ดีใจอยู่ดอกปู่ก็อยากพ่อแต่คนจริงๆล่ะ มายามใดปู่ก็ยามนั้นล่ะ เต้น ถืบ คักๆมันก็อยู่อยู่เนาะ
โอ้อยู่อยู่ปู
โคตรพายลูกหลานมึงนะปูเอ้ยลูกหลานจะได้สิหาทางไหนขึ้นมาหั่นล่ะซุมื้อ
บ่ปวดขาตีลูกหลาจังซี่หยัง
ปวดอยู่
ปวดบ่ลูกหลา
ปวดก็นั่งลงสิ
ปวดก็นั่งลงลูกหลาเด้อ มันแผลอะไรมันคือสมบูรณ์ทีนี้
ไทบ้านเฮานี่ล่ะ
เพิ่นกินได้นอนหลับปู
นี่นาง ลูกหลาเด้อสิมีโศกหลายเด้อลูกหลาจำคำพูดไว้
มีโศกหลาย
มาสร้างว่าสิมีโศกแต่บัดนี้
ถือลอตเตอรี่
มีแต่ผู้เดียวแต่ปู
คันผู้นี้ถือผู้อื่นก็สิบ่ถูกนำอยู่บ่ลูกหลา
โอ้ยถือ
ยาอยู่ปูคันผู้นี้ถือผู้อื่นก็สิถือน้ำ
รางวัลที่หนึ่งไหนเนาะหั่นเนาะ
เราบอกว่าบ่ถือจักเที่ย
แม่บัวถามเนี่ยปู่
วางเลยลูกหลา
บ่โศกกะเทียเนี่ย
แม่บัวบ่ถือจักเทียฝันดีคักโพด ยังบ่ซื้อ
ไทยพากันไปไทยไปหยังลูกหลาเอ้ย เฮ็ดหยังทำหยังลูกหลาเด้อ เจ็บขนาดขอขมาผัวได้แม่อีหลาหน่อยเอ้ย
เดี๋ยวไปหาเขาก็มาผัว
แนวตีนไปเหยียบตะหลังผัวขาผัวมันเป็นบาปเป็นกรรมเด้อลูกหลา
แล้วเป็นหมอนวด
มันเล่าหนวดบ่
เจ็บขี้เด้
เหยียบแค่ละเหยียบแค่
กลับไปนี่ยังสิเหยียบอีกบ่
ผู้ผัวก็มีวิซ่ามีอาคมอยู่ล่ะมีคู่มีบา ก่อนสิเมียเหยียบแข้งเหยียบขาเหยียบหลังเมียกราบลงสะกนแม่ลูกหลา มวนว่าปากเขาเว้าไปเขาเหยียบดูดิ เขาเหยียบข้อตัวนั้นน่ะ
มีดวงบ่เนี่ยปูมี
มีแล้วลูกหลาเฮ็ดคือปู่บอกหั่นน่ะ
บ่
เก็บขันหาขอขมาผัวเด้อลูกหลาเด้อก่อนคำปูแล้วอีหลาสิรวยลูกหลา
สาธุปู
เดือนหน้า เดือน11นั่นลูกหลานเขาสิมีโชคมีลาภหลายเด้อ
ออกพรรษาหน้าพระเจ้า
11ครับ
เดือน 11
จะว่าออกน้ำหลังเขาเว้ย
บ่อนปู่บอกบ่เนาะ11นี่เนาะ
บ่อย่าไปตีใส่แต่เลขแต่เบอร์หลาย
อย่าไปตีใส่เลขเด้อ
งวดนี้เด้อลูกหลาวังหนึงปู่ให้ลูกให้หลานทั่วประเทศไทย มื้อนี้ ว่างวดนี้ปู่สิให้ช่อง YouTube ทุกๆช่องเด้อลูกหลาเด้อ YouTube มันหยังเนาะเขาเว้า ปู่ก็งงคือกันเขาว่า YouTube มันหยัง YouTube ปู่ ได้ยินลูกหลานว่า YouTube
ผู้ไทยถ้
สมัยปู่มันบ่มี YouTube
ไอ้ YouTube ก็สิไปทั่วโลกแล้วปู่
บ่มีดอกจังซี่มีแต่ขี้กระบอง ได้ ทำวัดทำว่า ตื่นยังมื้อเช้าก็มาดังเป็นซอคือพี่เป้าตัว
ก็ต้นย่างหลายเนาะปู่แถวนี้เนาะ
เป็นไงลูกหลานอยู่ดีสำบายอยู่บ่นั่นน่ะเฮ้ อยู่ดีสำบายบ่ลูกหลาน
ผู้ผอมๆนี่บ่ปู่
สบายอยู่ค่ะ
ผู้น้อยๆผอมๆนี่บ่ปู่
นี่แหละผู้ที่มีโชคหลายลูกหลานเด้อ
งวดนี้บ่ปู่
แม่น
ตัวไหนเนาะบัดนี้มาแบ่ง
คันบ่ได้มาหาปู่เด้อลูกหลานเด้อใครหลาบ่มีโชคมาหาปู่เด้อ มาหาปู่ขาวนี่มาโลดเด้อ ลูกหลานเอ้ยทำวัดใดก็ได้บุญคือเก่าลูกหลาจำคำปู่ไว้ทำหน่อย ก็ได้บุญซ้ำเก่าทำหลายก็ได้บุญซ้ำเก่า เฮ็ดอีหยังทำอีหยังให้ลูกให้หลานได้ลูกหลานให้มีใจมัน ปู่ก็ให้ลูกให้หลานไปจักมันสิถือบ่ถือปู่ก็บ่รู้จักดอกแต่ว่าปู่ก็เหยียบไว้ให้ลูกให้หลานอยู่ เฮ็ดอีหยังทำอีหยังให้ลูกให้หลานได้ลูกหลานให้มีแต่ความเจริญให้มีแต่ความสุข
ปูบอกตัวใดมากค่ะมันออกตัวนั้นพระปูมันก็สิมั่นใจ
มันก็สิจังซั่นตัวมันก็สิสร้างวัดแล้ว
แม่นคำบ่สั่นบ่แล้วแท้ดิ
สิมีแต่ยก เอาแต่ถุงมาให้มันก็บ่ได้เด้ลูกหลาน
บ่แล้ว
ลูกหลานอยู่นี่มีแต่ผู้มีโชคมีลาภที่นี่ โชคที่เป็นหลายลูกหลาน
แม่นมาเนาะปู่บาทนี่เนาะ
ผมมี บ่ปูผมมี
งวดวังหันได้เลขมากคักๆกะยังบ่ได้ซื้ออยู่ปู่เอ้
แม่นแล้ว
ย
หลายต่อหลายเอามาร่วมกันเต็มกระดาษพุ่นน่ะ เออ
ซื้อตัวได้
จำคำปูไว้ขั้นลูกหลานเอาน้ำปูงวดนี้ ลูกหลานบ่มีผิดหวังดอก ปูบ่เก่งคือหมูลูกหลานปูเขาประจำอยู่นี่บ่เก่งคือหมูเด้อลูกหลานแต่ปูให้แล้วให้ลูกให้หลานถือทุกคนน่ะนะ
สาธุสาธุ
ไปปลดหนี้เนาะปูเนาะ
ให้ปลดหนี้ปลดสินขั้นลูกหลานได้เงินได้คำได้อัดได้เบียแล้วเอาไปใส่หนี้ใส่สินคนลูกหลานเหลือแล้วเหลือเท่าใดลูกหลานค่อยมาสร้างค่อยมาทำบุญลูกหลานเด้อ ขั้นลูกหลานสิมาสร้างมาทำบุญขั้นใส่หนี้บ่เหมิดขั้นอยู่เฮียนอยู่สั้นกินบ่อิ่ม กินบ่เต็ม มาทำบุญอยู่นี่ ปูก็บ่หลับ ให้ลูกให้หลานใส่หนี้ใส่สินให้หมดซะก่อน ให้กินอิ่มพี่มันเหลือใส่เหลือสอยลูกหลานเด้อสวดเล็ก ส่วนหน่อยก็มาสร้างวัดสร้างศาลาน้ำปูก่อนคำปู
ครับ
งวดนี้ เสียวงวดนี้เด้อเอางวดหน้า
เอางวดนี้
1 ตุลาคมนี่ละปู1 ตุลาคมนี่ละ
ปูเอ้ย
ส่วนหน่อยก็มาสร้างวัดสร้างศาลาน้ำปูก่อนคำปู
ครับ
งวดนี้ เสียวงวดนี้เด้อเอางวดหน้า
เอางวดนี้
1 ตุลาคมนี่ละปู1 ตุลาคมนี่ละ
ปูเอ้ย
โอ้ให้ลูกให้หลานเนาะ
ลูกหลานนี่ได้งวดนี้ละมัน
มักจะบักให้หน่อยแล้วมันมาฟ้อนดองดองดองอยู่นี่
ไปใส่เนาะบักหน่อยๆเนาะ
มันไปเล่นน้ำมูมัน
ดอกปูให้10 งวดบ่ครับ
ปูอินดำขอน้ำปูเด้อปูว่าเหลืออีก6 งวดปูว่า
เหลือ6 งวดเนาะครับเนาะ
อีก6 งวดครับพี่น้องที่รวยแน่ๆชั่วครบ
ขั้นหอด6 งวดแล้วจะขอก็ค่อยขอปูไหมปูให้อยู่ดอกจะกูจะสร้างแล้วพุ่นละ
ปูบ่กินข้าวคำเดียวดอกปูก็ มีศรัทธาผู้กว้างขวางอยู่แล้ว
จะต้องใจกับนึกสิแลนแล้ว
จากแต่หลานนี่เรื่อย
จะดูแต่เนาะปูนี่นะ
จัด
สิเปลี่ยนมุมนะครับ
มาเบิ่งเบิ่งมา
ปูสิห้องเอาเลข3ตัวมาหา
ผมก็ไว้พี่น้อง
ปูสิห้องเอาเลข3ตัวมาให้
เบิ่งเด้อพี่น้องเตรียมสมุดปากกาไว้เบิ่งไปน้ำกัน
เออทุกบ้างหาเงี้ย
แล้วก็สิบ่ขึ้นบ่ลงปูห้องแห้งๆเลขมันตื่นเลขก็อยู่เท่านั้นแหละ
อยู่ตั้งมั่งจี
เอาตั้งให้ปูดูลูกหลาให้มันอยู่เด้อ
แม่เออ
ตั้งเส้นให้ปูดูหลามา
เฮ็ดบ่เป็นลูกไส้
ภูมิภูมิ เสวนาทายังวิโสทาเย
ให้ไปขี้เป็น
เอาเด้อพระเมียธรณีเอ้ยในนามผู้ขาผู้เขา ผู้รักษาภูมิเจ้าที่อยู่นี่ ลูกหลานขอมาขอเพิ่งใบบุญบารมีว่าจะสร้างวัดสร้างศาลา ขุดน้ำบ่อกอศาลาให้ลูกให้หลาน ผู้ขา ผู้ปกปักรักษา ในพื้นบริเวณนี้ ผู้ขาก็จะให้ลูกให้หลานตามสมความมุ่งมั่นปรารถนา แม่นางธรณีเอ้ย อันนี้ปู่ขาวเด้อปู่เป็นเจ้าภูมิอยู่นี่ ให้ปู่ขอแม่นางธรณีเด้อ ปู่ที่จารึกไว้ในบนผืนแผ่นดินในธรณีนี่ล่ะ ให้ลูกให้หลานเพื่อได้มีทุนมีห้อนเพื่อได้มีอัดมีเบีย ข้าได้มีโชคมีลาภเด้อพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพระลีเทพบุตรเทวดาเทพารักขาทั้งหลาย ยิ่ง ขออาราธนาลงมาซอยปู่ขาวเด้อให้ลูกให้หลานอย่าทุกข์อย่าจนอย่าเจ็บอย่าไข้ ขอให้
เด็กน้อยมันเฮ็ด
รวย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 มีโชคลาภตลอดกาล
ว่าน้องเบส
โอมปกาเสนโต
มันเฮ็ดผิดที่แรกแล้วมัน
สาธุทุกคนโตขอไข่ไม่ได้ต้องให้กอขอนะขอนะขอนะ ขอด้วยนะโมพุทธายะอุอะมนัสสะอะมุมหิโอกาเสติถาทิมะ
ถามว่าสองงวดติดแล้วเล่นกัน
อะ
หมดก่อนกับ32งวดนี้ก็
เออ
เดี๋ยวทำให้คลิป
อย่าไปไหนกันเด้อ
แล้วก็จะทำคลิป
เราบ่ได้เด้อ
ปูขาวสิมาขอ หาตัวเอฟซีขาว เอฟซีขาวเลขน้องเบสนี่เนาะ
เดี๋ยวถ้าสาแม่ดิ
ถ่ายคลิปอยู่ ไปญี่ปุ่น เฮ้ยเฮ้ยถ่ายไลฟ์สดอยู่
พี่เบิ้ง
เคยเห็นบ่เลขตัวนี้มีขีดหือ
โอ้งามเลยปูงาม
ตัวใหญ่ได้อปู่เด้อให้ลูกหลานเห็นชัดๆ
มันป่านนี้ละ
มันเขาบ่ได้ตก
เพราะว่ามันเกิดมาโดนละเลขมันก็ต้องตัวใหญ่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้นตัว
แม่น
ตอนนี้ขึ้นมัธยมแล้วเนาะปูเนาะ
ปู่บ่รู้จักแล้วมันหยังมันจะร่วมหลาย
จักน้อยก็เข้ามหาวิทยาลัยแล้วปู 74บาทนี่เดี๋ยวเบิ่งส่งกันว่าแม่น 71
แม่นบ่ ลูกหลาน
สี่
ปูให้ถือคือวัดนี้ละ เอาสามตัว สามตัวเด่นๆจ๋าๆเลยบ่ได้บ่ได้ไปขึ้นได้ลงเด้อปูเด้อ
ล้อมหัวไว้ได้บ่ปู
หลักสิบก็ให้อยู่หลักสิบโลดให้มาตรงตัวโลดหลักหน่วยก็ให้อยู่หลักหน่วยโลด
คือกันกับเลขผู้เวทผู้นึงเป็นสี่ผู้นึงเป็นหา คือสิล้อมไว้เลขสูตรนี่
มาเป็นเครื่อง
ผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินอยู่นี่ผู้ถามอยู่
หนูค่ะผู้หนึ่งค่ะ
โอ้หลายอยู่ครับปู่
ต้องไปปลดหนี้เขาเด้อลูกหลานเด้อ
ครับผม
หก
ตัวนี้ปู่เฮ็ดให้ตัวใหญ่ๆให้ลูกให้หลานนี่ ปู่เฮ็ดให้ป่านนี้แล้วลูกหลานเบ้ยเบิ่งเอาเด้อลูกหลานเด้อกำแพงเอ้ย เฮ็ดให้ลูกให้หลานแล้ว ให้ลูกให้หลานเด้อมีสุขมีชัย ขอให้ลูกให้หลานปู่ จงได้อัดได้เบี้ย ให้ได้อยากได้กินเด้อลูกหลานเด้อ ลูกหลานเถียงกันผิดกันก็ย้อนเงินย้อนคำย้อนอัดย้อนเบี้ยย้อนมันบ่มี จังค่อยได้เถียงได้ปากได้เว้ากันผัวกับเมียลูกหลา งวดนี้คันลูกหลาน คันบ่ได้บ่ถือ มีแต่คนเมาเหล้าแล้วมานอนหลับมันบ่ซื้อบ่ได้เด้อ
เมาเหล้าก็นอนหลับบ่ได้ซื้อแม่นบ่ปู่
นอนหลับบ่ได้ซื้อน้ำหมู่
หมู่เขาไปซื้อหมดเลยบ่ได้ติ
โอ้
สามตัว บ่มีติปู่
นี่ตามตัว
โอ้047
ตัวอยู่ทั้งหลังนั่นอย่างน้อปู่เอ้ยลูกหลานคือบ่ฮู้จักแท้น้อ คือปึกแห้งแท้น้อลูกหลานนี่
คือเป็นจังซั่นเนาะบัด
อยู่ข้างหลังเลข3มันเลขหยัง
ส่วนกันกับปีนบับมาทางนี้ตัว
36
เป็น6เป็น9
เป็น 36ก็ได้เป็น39ก็ได้เด้อครับ
36
ลา นั่นล่ะเขาว่าคนมีสติมีปัญญาลูกหลาเด้อ ศีลบ่ทอสมาธิ
พี่น้องฟังไว้เด้อครับ
สมาธิ บ่ทอปัญญา
35
ปัญญาบ่ทอความรู้เด้อลูกหลาจำคำปู่ไว้
35 36
คันซ้ำนี่ปู่ให้ลูกหลานเบิ่งบ่ออก ให้ลูกหลานไปบวชปฏิบัติธรรมเด้อลูกหลานเด้อ
ปู่ว่าถ้าเบิ่งบ่ออกให้ไปบวชเด้อครับ
อันเบิ่งพี่น้อง FC ผู้ใดเบิ่งบ่ออกให้ไปบวชเด้อครับ
โอ้ โหเอาปู่เหยียบอยู่
เอาเหยียบไว้ทั้งสองข้างครับอยู่อิงติ่งครับ
ครับ
เหยียบไว้แล้ว
เหยียบไว้แล้วพี่น้อง
ไว้แล้ว
เอาบาทนี่ครับ
ปู่เขียนให้
ครับนะครับบาท
บ่เข้าใจมาเอาไว้ปู่ลูกหลาน
หาปู่ สวัสดีเด้อปู่เอ้ย ลูกเต้าอยู่ไกลนะ พี่น้อง FC ผู้ใดเบิ่งแล้ว
ไลฟ์สดมันส่งให้กันบ่
บ่เข้าใจให้ไปบวชว่าซั่นปู่ว่าอันไม่ยิ่งให้ไปบวชชีคันผู้ชายให้ไปบวชพระว่าซั่นเอา พี่น้องก็ให้พิจารณาเอาเด้อครับ
นะครับค่ะ ของปู่ฤาษีอินดำกันนี้นะก็มี74ครับผม แล้วก็ อีก2ตัวนะครับเป็น36ก็ได้39ก็ได้ครับผม36ก็ได้39ก็ได้นะครับเนาะ
507อันนี้074 047ผู้หนึ่ง35ผู้หนึ่ง36
ปู่สิเป็นนี้เลยนี่เข้าปู่สิมัด ผมจุกนี่สิลูกหลาน จำคำปู่ให้ท่านเห็นอยู่ไสในความฝันเห็นอยู่ไสนั่นปู่ลูกหลาเด้อในบริเวณวัดว่าอาราม ปู่ที่เก้าผมขึ้นลูกหลาผมปู่สิยาวลงมาเด้อลูกเด้อ ยันปู่บ่
074 กับ 63 ครับพี่น้องที่
4114
สาธุเด้อ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย รูปธรรมนามธรรมก็ดี อดีตชาติ ชาติปางก่อน ชาตินี้ ชาติไหนๆ และอดีตชาติ และในอนาคตถึงปัจจุบัน ในนามผู้ข้าปู่ขาว ผู้เป็นเจ้าภูมิ ผู้รักษาปกปักรักษาอยู่ในผืนปฐพีหม่องนี้ ผู้ข้าขออาราธนา ขออธิษฐานจิตส่งมาให้ปู่ขาวเด้อ ปู่ขาวสิได้ขอสร้างวัดให้ลูกให้หลานได้จารึกไว้ในพระพุทธศาสนา ขอให้เหล่าเทพไทยเทวาทั้งหลาย จงอนุโมทนาลงมาสร้างซอยผู้ข้าในนามปู่ขาว อติทวโรเด้อ ลงมาซอยลูกซอยหลาน ลงมาซอยผู้ข้า ผู้ข้ากะสิขอสร้างให้แล้วจนทั่ว จนกว่าสิแล้วสิทั่วพุ้นละ ผู้ข้าก็สิไปเกิดไปผาน ให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี อทินนาทาวติทัญญุ อรักขสติ นะมามิหัง พุทธทันเต อิตินัง พุทธัง เสวนาทานัง อิกามาธรณีกันตา นะมามิหัง นะ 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 ขอ
อ๋อ บาดนี้พี่น้องแม่นแล้วบาดนี้
อันนี้ลูกหลานนี่
ครับก็ชัดเจนแล้วนะครับแนวทางในส่วนนะครับตัวเลขของปู่ฤาษีอินดำครับผม ปู่ก็ให้มาครับ74ครับผม3ตัวก็เป็น074ครับผมแล้วก็63นะครับตัวรองลงมาจะเป็น41ครับผม จังไหนก็ให้เบิ่งเป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อใช้สติพิจารณาดีๆครับผมชอบกระจัดขัดกระพานครับผมทั้งช่องนำเสนอให้เป็นแนวทางตอนนั้นครับผมก็บ่ฮู้ว่ามันจะออกหรือบ่ออกเนาะครับเนาะ คลิปนี้แอปก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมานำกันครับจังไหนก็ทุกใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ท่านที่เข้ามาใหม่ครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับเด้อ ให้ FC ทุกท่านนะครับ ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ครับให้ มีโชคมีลาภกันสุผู้สุคนครับ